แลกแบงค์ลุ้นหวยงวดที่แล้วให้ถูกเป๊ะหนุ่มจิตใจ มาขอโชคกุมารน้องเก้าต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มดวงเฮงนะคะ ติดใจ ให้เป๊ะของกุมารน้องเก้าเลิฟๆนะคะ กลับมาขอโชคลุ้นเลขเด็ดต่อนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ มีประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาภอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายชัยโรจน์นะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี อาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านนะคะ ได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวนะคะ เพื่อมาขอพรกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟ ซึ่งเป็นกุมารชื่อดังแห่งวัดสว่างอารมณ์นะคะ หลังจากเขาเคยให้โชคให้ลาภถูกรางวัลที่หนึ่ง มาแล้วถึงห้าใบนะคะ เรียกว่ากุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนี่หรือกุมารน้องเก้าสามสิบล้านนะคะ ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยนายชัยโรจน์นะคะ ได้นำสิ่งของมาไหว้ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงขนมเปี๊ยะดอกไม้ธูปเทียน ผ้าแพรสามสีนะคะ แล้วก็เพื่อมาเป็นเครื่องบูชานะคะ โดยจุดธูปบอกกล่าวต่อหน้ากุมารน้องเก้าเลิฟๆนะคะ แล้วถวายของที่นำมานะคะ จากนั้นก็นำธนบัตรฉบับละ ยี่สิบบาทแลกกับธนบัตรที่เหน็บอยู่ที่มือหนึ่งใบนะคะ จากนั้นเขาก็เข้าไปกระซิบข้างหูนะคะ พร้อมกับชูนบัตรชนบัตรนะคะ ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็กล่าวขอโชคขอลาภกับกุมารน้องเก้านะคะ ตามเคล็ดลับที่เคยทำมาครั้งก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวไปหนึ่งใบนะคะ โดยเขาบ่นว่าหากครั้งนี้ถูกรางวัลใหญ่ จะนำสิ่งของมาแก้บนนะคะ ทั้งไข่ข้าวสารน้ำแดงและขนมที่กุมารน้องเก้าชอบมาถวายอย่างจุใจเลยนะคะ หลังจากเขาขอโชคเสร็จนะคะ ซึ่งวันนี้เขาเดินทางมากับเพื่อนๆและครอบครัวนะคะ ตั้งใจจะมาขอเลขเด็ดกับกุมารน้องเก้าเลิฟๆเนื่องจากเงือดก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขามาขอพรแล้วปรากฏว่าน้องเก้าให้โชคจริงๆนะคะ ถูกเลขท้ายสามตัวนะคะ โดยไปบอกกับญาติและก็ครอบครัวก็เลย ร่วมมากันอย่างคึกคักอย่างที่เห็นนี้นะคะ เพราะว่าโควิดระบาดน้อยลงนะคะ แล้วก็งานยังไม่ค่อยมีก็เลยลองมาขอโชคจากกุมารน้องเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ ดวงเฮงแล้วก็มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายบ้างนะคะ โดยการมาขอโชคในครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าเขามั่นใจมากนะคะ เพราะว่าเคยถูกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับโชว์เลขธนบัตรที่แลกมากับกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนะคะ โดยหมายเลขธนบัตรที่เขาแลกมาคือ ห้า เอฟ ห้า สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า หก นะคะ สองเก้าหก นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขายังได้จุดธูป อีกหนึ่งดอกนะคะปรากฏเลขชัดเลยนะคะคือสองสี่เลยนะคะสองสี่นะคะงวดนี้ เขาบอกว่าถ้าเขาดวงเฮงนะคะ เขาจะ นำสิ่งของมาแก้บนกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนะคะ แล้วเขามั่นใจมากนะคะว่างวดนี้ต้องถูกแน่เป๊ะแน่เลยนะคะ เพราะว่าเลขที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็เลขที่เขาแลกนี่เป็นเลขที่เขาชอบก่อนที่จะไปหาซื้อ ลอตเตอรี่ในแผงที่มีอยู่ในวัดนะคะ นี่คือ คนดวงเฮงเข้ามา แก้บนแล้วก็มาขอโชคต่อนะคะถ้าท่านมีเรื่องเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้ส่งมาได้นะคะที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ